ตกเดี๋ยวบวยแท่งข่อย
สวัสดีครับ
จัดการเลย
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับบ่าวแจ็คพาแซ่บและก็น้านาทุกท่านนะครับ วันที่สามครับ วันที่สามพี่น้อง ครับผม หลังจากค้างกันแล้วสองคืนครับเมื่อคืนนี้ฝนตกยางแห้งพี่น้องครับ อยู่บ่ได้ครับ นี่ครับ วันที่สามของเรานะครับวันนี้
คืออย่างแรงกลางวันแดดอย่างแรง
เมืองที่เด็ดพี่น้องแดดบอกยางเปียกๆเลยกระเว้นเอา
พอดียินว่าผู้ใดว่าแดดแล้วปลาสิกินเบ็ดบ่
กินบ่ได้ครับพัน นี่ครับของสนพงศ์เราครับ หมายค้างแคมปิ้งของเรานะครับ แต่พี่น้องผมว่านึกว่าจะย้ายบ้านเอาเอามา ครับเบิ้งครับวันนี้เราจะเป็นยังไงผลงานและก็เมนูของเราจะมีอะไรนะครับ ติดตามครับผม มาดูมาดูมาดู
รุ่นนี้เขาไม่ปล่อยชาร์จดิเมา ใช่ไหมนะแจ็ค
ครับ
เออรุ่นนี้เขาไม่ปล่อยชาร์จดอก
ครับดุนครับว่าไปยังพี่น้องเดี๋ยวซุ่มบ้างครับ นี่ครับผม ปลายังครับพี่น้องรุ่นๆครับ
เปล่าเขาไม่ว่าปลาเรือ
มารุ้นกันครับว่าปลาอะไร ยกมาแล้วครับ อือหือ นี่ครับ ท่านเนี่ยนะตัวกำลัง อุ่นข้าวเหนียวครับพี่น้อง วันนี้เรามา กินข้าวเขื่อนกันอีกแล้วครับผม
เหม็นปลา
นี่ครับ บรรยากาศ
มาทำปลาเมื่อวาน
นะครับ พี่น้องเมืองโดดน้ำไหลบ่ไหลนะครับ อ้าว ประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้เราจะมีเมนูอะไรติดตามครับผม มาครับพี่น้องสิบห้าเมืองครับเมนูรังสรรค์วันนี้ครับแม่ครัวของเราทำอะไรนะครับ
เอาบอตีแต่กันบนอ่ะบอย
นี่ละพี่น้องก้อยบักหอยครับ นี่ครับผมก้อยบักหอยนะครับ
แต่เขาดึงมันยังไงก็บอก
เบื้องต้นครับพี่น้องอุปกรณ์ ทำครัวนะครับ
ของเวียดทำอีก
อุปกรณ์เยอะ
อุปกรณ์เยอะนะครับนี่นะครับ ตามรูปแบบนะครับผม นี่นะครับทีมงานครับ อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องครับผม นี่ครับ มาเลยครับได้แซ่บๆกันครับพี่น้อง นี่นะครับ
แม่เบิ่งแล้วก็บ่
ก่อนหาต้น
ยามว่างๆของ
กล้วยส้มมาปลูกหรอก
ข่อยมีบักยมอยู่ข่อยหาเก็บบักยมอยู่ฟาร์มมาไว้ถุงนึงอั่นข่อย
ทีมงานครับน่านอนเฝ้านอนเปรย์ไปครับ นั่งคุยกันครับ
เด็ดแต่กล้วยข่อยบ่มีกล้วย
ตามภาษา นักตกปลา
กล้วยส้มก็ได้
นี่นะครับหมองนอนน้ำมันไหลเลยพี่น้อง
กล้วยกล้วยตีบเนาะ
ต้องมานั่งข้างบนครับเพราะว่าข้างล่างไม่มีหมองนั่งแล้วน้ำขึ้นหมดนะ
กล้วยนุ่ย เออกล้วยใหญ่ๆ กล้วยเหลี่ยม
นี่ครับ
กล้วยหักมุกของมัน
ๆเออโมเมนต์กล้วยนั่นละที่ปั๊มเลย
อืม คุยหาเขา
เอาครับเรียบร้อยนะครับผม กับข้าวมื้อเที่ยงของเราวันนี้นะครับผม อ่ามาตั้งครับมาครับหมายกำลังว่างครับมาเข้ามาเข้ามา
นะนะ นะเต็มแล้วครับ
นี่ครับ กับบรรยากาศของเราครับกับทีมงานเซียนปลากระมังนะครับ
ไม่เป็นไรครับท่านไหนที่ว่า
ประมาณนี้ครับพี่น้อง
เกะกะผมก็เก็บให้ผมหน่อยก็ได้ครับ
ประมาณนี้ครับวันนี้วันนี้เราจะมี ก้อยบอกหอยครับ แกงน้อยครับพี่น้องวันนี้สองเมนูครับผม
ก้อยบอกหอย
เอาไว้คลิปหน้าครับ บ่าวแจ็คติพาไปเบิ่งอย่างกันติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
ลาก่อน
ขอกล่าวคำว่า
ราตรีสวัสดิ์
สวัสดีครับ
บ่สวัสดีไผเด้อ